สวัสดีครับน้องชาย
ครับ
นี่นี่ไปโดนแผลแตกยกไหนเนี่ย
หัวชนกันครับ
อ๋อหัวชนกันไม่ได้โดนศอกอะไรเลย โอ้โห นี่ถือว่าเก่งจริง ๆ เก่งสมชื่อเลยนะครับ มีวันนี้มีอัดฉีดไหมน้องชายมีฮะแต่ว่ายังไม่รู้ว่าเท่าไหร่ใช่ไหมเรายกยกยกสามนี่เราหมายถึงว่าเขาจับในเราได้เนี่ย รู้สึกตื่นเต้นไหมนะตกใจไหม
ไม่ครับ
ไม่ตกใจเลย ยกสี่นี่พี่เลี้ยงสั่งออกมาจากมุมสั่งว่าไงบ้าง
ให้เดินเลยครับ
ให้เดินมา
ถ้าไม่ถ้าถอยอย่างเดียวก็แพ้ครับ
อืม แล้วลูกที่เตะขวาคิดว่าเขามีอาการแล้วยกรู้รู้สึกได้ไหม
รู้ครับเพราะว่าเขางอตัวแล้วครับเขาจะเหมือนจะยอมแล้วครับ
พอ พองอตัวแล้วเราก็จู่โจมเลย ก็สุดท้ายก็น็อกยกสี่คิดก่อนก่อนช่องนี้คิดว่ามันจะจบยกสี่ไหม
คิดครับ
คิดว่าจะน็อกให้ได้ด้วยซ้ำนะ
ครับ
อืมอ่ะวันนี้ทำสำเร็จดีอยากขอบคุณใครบ้างครับน้องชาย
ก็ขอบคุณเจเดชแล้วก็สทวสานางทองครับที่คอยสนับสนุนครับก็ขอบคุณทีมงานทุกคนครับที่คอยเป็นกำลังใจครับ
อืม ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
สิบห้า
สิบห้า เป็นคนจังหวัดอะไรนะ
นครราชสีมา
นครราชสีมา อ่ะ ฝากพี่น้องแฟนมวยช่วยติดตามไฟต์หน้า
ก็ฝากเป็นกำลังใจไฟหน้าด้วยครับ ไฟหน้าดีกว่านี้แน่นอนครับ
โอเคก็
มีอยากเจอใครไหม
ก็แล้วแต่โปรโมเตอร์ครับ
แล้วแต่โปรโมเตอร์คำถามคำตอบที่ยอดฮิตมากเลยนะอ่ะก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
แล้วแต่
เจ้าแสนเก่งเดชเพชรสีทองนะครับ ไฟต์หน้านี่ถ้าสมมุติว่าต่อยเนี่ยน้ำหนักเท่าไหร่ที่เราได้ชอบสุดเลย
ก็ร้อยปอนด์ร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่งร้อยร้อยร้อยหนึ่งปอนด์เนี่ยนะแล้วก็ร้อยปอนด์เนี่ยนะ
ร้อยหนึ่งก็ร้อยปอนด์
อ่ะโอเคขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
นี่ก็เป็น